สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรากลับมาต่อกันในเกม Thymesia นะครับ EP ที่แล้วเราจัดการบอสตรงลานกว้างไปแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ นี่นะครับ อีด เปิดประตู ครั้งที่แล้วก็กระโดดแบบฟุกๆ กระโดดกลางอากาศแบบงงๆไป เดี๋ยว มันชอบดักอะ มาโชว์โดดกลางอากาศอีก อุ้ยอ้าว นี่แน่ จุก อุ้ยลืมขโมย นี่ อ้าวกดชาร์จไม่นานอุ้ย หลบอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ จก เฮ้ย เรียบร้อยครับ ขอ skill คืนมา เศษซาก skill ตรงนี้มีหนึ่งนะครับ มีให้อ่านหนึ่งอัน ประกาศของตลาด คณะละครสัตว์ต้องการสัตว์ขนาดเล็กในทุกสภาพเพื่อใช้ในการแสดง บินได้วิ่งได้กระโดดได้ จะอะไรก็ได้ ขอแค่มันเคลื่อนไหว รับทั้งหมด ผู้สนใจกรุณาติดต่อ ชึบ เดี๋ยวตกใจยืนทำอะไรตรงนี้วะพี่ จก เปิดไม่ได้ทางนี้นะ สำรวจที่เหลือก่อนนะครับ ฝั่งนี้เรายังไม่ไปเนาะ บันทึกชีวิตที่เฮอร์มิสคณะละครสัตว์หนึ่ง ในตอนเริ่มแรกคณะละครสัตว์เป็นเพียงแค่สิ่งให้ความบันเทิงแก่ผู้คนในหมู่บ้าน เมื่อผู้คนรวมตัวกันมากขึ้นความสามารถต่างๆที่มากมาย คณะละครสัตว์ก็ขยายใหญ่และเติบโตขึ้น พวกเขาเรียกตัวเองว่าคณะละครสัตว์สนธยา นอกจากเป็นการบ่งบอกถึงการแสดงยามราตรีแล้ว มันยังหมายถึงวิธีการหาความสุขในยามทุกข์ยากอีกด้วย ตีให้หมด ไปไม่ได้แล้ว ย้อนกลับจ้ะ เหลือนี้อีกหนึ่งเหรอ จก เราไปไม่ได้เนาะทางนั้น ใช่ครับติดไปไม่ได้ เหลือแค่ทางเดียวแล้วล่ะ ผมกลัวผมจะพลาดอย่างเลยนะ พลาดเส้นทางใหม่ๆนะครับผม อันนี้ผมเคยบอกถ้าไม่มีแผนที่ผมอะผมงงง่าย แล้วเกมเดี๋ยวนี้เกมสมัยนี้นะครับทางซ้อนทางซับอะไรเยอะแยะหมด ทางซับทางซ้อนทางซ่อนเงื่อน นี่ทางนี้ไป ตรงนู้นก็ไปได้อีก โอ้โอทางนี้น่าจะทางไปต่อนะครับ ปรับจก ทางนี้จะทางไปต่อเนาะ ไปทางนี้ก่อนได้นะครับผมเห็นอยู่เมื่อกี้ตีได้ ปึ๊บ เปิด พวกมีกุญแจ แล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนหมอกด้วยชัดเลย มันมีหมอกอะทุกคน ตรงนี้ขึ้นได้อีก เฮ้ย โหตกใจ อ๋อโอเคมันลงมาด้านล่าง ผมนึกว่าให้ปีนขึ้นเดี๋ยวโหยมึนหัวหมุนหลายรอบจัด ขึ้นมา อ๋อโอเคเป็น shortcut เตะนะครับ ข้างบนมีอีกนิด ทางพิษน่าจะทางไปต่อหรือเปล่า ชุดความจำโอเคครับเพิ่มเลเวลได้ เดี๋ยว ตีเกิน โอ้โหโอ้ ปรับ เอ้ยเดี๋ยว เพิ่มเลือดก่อน ปรับ จกจก โอ้ยเสียเลือดฟรีๆ2อันเลย เมื่อกี้มันติ๊กใครคนนึงวะ ถอยมาก่อนครับติดพิษ จก ตี โอเคพิษหมด ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวตกใจ จก เรียบร้อย ที่เพิ่มเลเวลอีกหนึ่ง ต้องสำรวจให้รอบคอบครับตรงไหนกระโดดได้บ้าง เฮ้ยตรงนี้กระโดดไปไหนวะ สักครู่นะครับ ลองกระโดดลงไปดู ฮึบ อ๋อโอเค วนลงมาข้างล่างเมื่อกี้ที่ เสียงอะไรวะ ที่มีหมอกพิษนะครับ ใครมา จก เรียบร้อย อันนี้ทางขึ้นไป เปิดจากฝั่งนี้ไม่ได้ แน่นอนเชียว จก สำรวจแป๊บตรงนี้บนนี้มีอะไรไหมวะ เฮ้ยเอามีคนเหรอ เหมือนมีให้ลงนะครับ ไป ลงมาเอ้ยไม่ใช่ นึกว่าลงมาช่องเมื่อกี้ที่ไปไม่ได้ เอ้า งงดิ มันคือตรงไหนนี้ ผักชีส่วนผสม นี่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้เนาะ งั้นก็แสดงว่า มันต้องมีทางให้ไปตรงนี้อีกปะ อันนี้ปีนลงอีกเหรอ โอเคซอกตรงนี้ครับตอนต้นเกมที่เรามาไม่ได้ใช่ไหม ใช่เลย บันทึกชีวิตเฮอร์มิสทะเลแห่งต้นไม้2ด้านหลังของทะเลแห่งต้นไม้คือโกดังเก็บสิ่งของ มันเต็มไปด้วยสิ่งของที่คณะละครสัตว์นำสัตว์กลับมาจากการตระเวนไปทั่วแผ่นดินใหญ่ รวมถึงสินค้าที่ได้รับจากการค้าขายตลาด โกดังนี้มีคณะ ละครสัตว์และอัศวินคุ้มกันอย่างแน่น นี่คือที่เรามาอันนี้ที่เราติดนะครับตอนแรก ไปได้อีกไหม หมด โอเค ขึ้นครับ ไปกันต่อ ตรงนี้หมดแล้วนะ ผมกลัวพลาดเองจังเลยเนี่ย ตรงนี้กระโดดลงได้ไหม ไม่น่าจะได้ ยังไม่เจอมอนที่เขาเรียกว่าโหดๆเท่าไหร่นะครับ มีแต่ส่วนมากที่ผมพลาดเอง ปึ๊บไปต่อครับ ผมไม่มีอะไรห้อยลงมาจากข้างบนใช่ไหมนะ เอาละ โคตรถึกเลย โอ้ จก โอ้ มา พี่ โอ้ยแตก <laughs> พูดไม่ทันขาดคำว่าไม่มีตัวอะไรโหดเลยแตกซะแล้ว เรามาถึงแล้วทุกคนมาแก้แค้นใหม่ อยากได้ชอบความท้าทายก็ความท้าเอ้ยเก็บลุ้นก่อน มา ถึกจัก ถึกมากดื่มเลือดก่อน จก จก อู้ จก จก ฟุบ ตุ้ม จกจก มา โอ้ โอ้ไม่ทันไม่ทันเอาไหมมา โอ้ย ปัง จก จก อุ้ย มันผลัก เดี๋ยวมันจะตายแล้ว จก ขอ skill หอกนะจ๊ะ เราก็ได้เพิ่มยาอีกอันหนึ่งครับ โอ้มันอันนี้มันกึ่งกึ่ง mini boss เลยนี่หว่า ผมก็ว่าทำไมไม่ตายเลยจ้านี่ลงไปไหน น่าจะลงไปเปิดประตูตรงต้นเกมนะครับจริงด้วย เอ้ามาจากด้านนี้ไม่ได้ มั่วไปเองแล้วผม น่าจะได้อยู่ ถ้ามีของเอ้ยตกใจ บ้าเอ้ย ฮะตรงนั้นอะไรวะสีเขียว จุด save ของเราเหรอ ว่าลงไปตรงนั้นไงวะ นู้นเลยจุด save ลงไปไงอะ กระโดดได้ไหม อ๋อลืมไป <laughs> เกมนี้กระโดดไม่ได้ ไปครับเรายังลงไปไหนไม่ได้ แป๊บนึง อีกทีเพื่อความชัวร์ เปิดจากด้านนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ สนุกอยู่สนุกอยู่ บอสมันตีไม่เวอร์มากครับ ตรงนี้เหมือนจะลงได้เนาะ เอาแล้ว โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว จบ ทุบ โอ้ได้ซาก skill เต็มเลย ผมว่าทางเมื่อกี้ลงไปได้ หมดละ จบ ใช่จริงๆด้วยครับลงไปทะลุมาเมื่อกี้เหมือนกัน เลือดหมดแล้วเนี่ยประเด็นนะ โอ้ยตัวหอกอีกแล้ว เห็นปะ เอาท่าหอกคืนไป เป็นไงล่ะท่าหอกของนาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตายได้จังไดอ่ะ ตรงนี้ที่เก่าเจ้าเดิมมี2ตัวด้วย มันเห็นไหมเนี่ย งวด จบ ขวับ ไอตัวนู้นยืนเท่อยู่ขอรุ่นผมคืน เก็บเงา เศษซาก skill เงามานี่พนม จบให้หมด แสดงว่าตรงนู้นเราต้องโรยตัวลงมานะครับทุกคน เราไปไม่ถึงเดี๋ยวขอไปโรยตัวแป๊บ จากฝั่งนู้นที่มันจะมี น่าจากตรงนี้ครับเนี่ย ที่มี มอนนอนอยู่ จบ ขอขวานหน่อย เฮ้ยอย่าได้มาแล้ว นี่จากตรงนี้ ชึบ เฮ้ย มีข้างหลังด้วยเหรอวะ เฮ้ย โจกโจก โอ้ย หลบไม่ทัน ตุ้ม ชึบ เติมเลือดก่อน สวย เศษขวาน skill อีกหนึ่ง ชุดความทรงจำ ตรงนี้น่าจะบังคับกระโดดแล้วใช่ไหมเพราะว่าทางนู้นก็ตันเหมือนกันนะครับ มันมีประตูวะ ไม่หรอกตรงนี้ก่อน โอ้ย จก เรียบร้อย หาจุด save ตาย เรียบร้อยเชียว ตรวจดู บันทึกของผู้สิ้นหวังเดี๋ยวอีกตัว ขออ่านใหม่ บันทึกของผู้สิ้นหวัง2งานส่วนมากภายในเต็นท์คือการเคลื่อนย้ายถังไปมา บางครั้งข้าก็รู้สึกได้ว่า สิ่งที่อยู่ภายในถังเคลื่อนไหวอยู่ ว่าพวกปีศาจนั่นแหละ เนาะ ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวตัวใหม่ กระโดดได้จ้ะ ท่าใหม่นะครับ โอ้โหโคตรแรง มันตีช้าไง เอ้ย เอา หนึ่งนี่ จก ตุ้ม โอ้เดี๋ยวเหลือสองแล้ว ตุ่มตุ่มตุ่ม อุ้ย มานี่ ขวานสับจก เก็บตัววิ่ง กระโดดนี่กระโดดสับมาใหม่ สวย โอ้โอ โอ้ โอ้ ทุบตึบตึบตึบ กระโดดขึ้นมา โดดถอยก่อนจก ขอ skill เอ้ย โอ้ ได้เศษได้อะไรเยอะแยะนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เรามาทางไหนแล้วนะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ประตูเปิด เจอแล้วครับทุกคนอันนี้ประตู เอ้า เปิดไม่ได้เหรอ นึกว่าจะเป็น shortcut โอ้ บันทึกของผู้ใหญ่บ้าน3แม้ว่าบรรดาผู้คนชั้นสูงจะนิยมชอบโอเดอร์เป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับทะเลแห่งต้นไม้มากนัก คณะละครสัตว์ของเขานอกจากจะให้งานกับผู้คนและทรัพยากรต่างๆแล้ว มันยังสร้างความบันเทิงให้แก่พวกเรา ที่ไม่เคยเห็นโลกภายนอกอีกด้วย หลายคนรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของโอเกอร์ ดังนั้นเมื่อคณะละครสัตว์เปิดรับสมาชิกใหม่ชาวบ้านก็กระตือรือร้นที่จะสมัครเข้าไป <coughs> โทษครับ โอ้ยเสียงแหบ <coughs> เมื่อกี้ เราเริ่มสู้จากตรงไหนวะ ผมเว้นแป๊บนึงนะครับทุกคน เรามาจากตรงนี้กระโดดลงมาเนาะ น่าจะใช่ครับโอเคทางนี้ถูกแล้ว โอ้เบลอไปแล้วผม มีมอนอีกไหมมอน2ตัว มานักรบเลือดผมกำลังจะหมดแล้วด้วย รีบเคลียร์เลย หาจุด save ก่อน มีใครดักอีกไหม ไม่มีนะ ชุดความทรงจำอีกหนึ่ง ปีนครับ ฮึบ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  มีรูนอยู่ 4,000 ด้วยอย่าตายตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วจุด save สวย จุด save yes nice เพิ่มเลเวลนิดนึงผมรู้สึกว่า พลังโจมตีกับ พลังสีฟ้าก็ลดลงน้อยอะอย่างละหนึ่งไปเลยแล้วกันครับ <laughs> 1 1 1ให้หมดอะ มา เรียบร้อย เฮ้ยตรงนู้นมีของ ใช่ไหม ใช่สิ ชื่อ นี่แน่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เสียงน่ารักเชียว ตรงนี้มีไหมเฮ้ยทางนี้มีทางไปด้วย กระทำตรงนี้น่าจะทางไปต่อนะครับ เปิดได้ ดูทางไปเยอะมาก อันนี้ขึ้นไปไหนวะ ฮะ ตรงไหนวะอันนี้ อ๋อนี่คือตอนที่เรามาเมื่อกี้ พอจะนึกออกแล้วครับแต่ว่าประตูมันติดอยู่โอเค ทางไปต่อแล้วก็ตรงนี้ โอ้ทางมันเยอะจังวะ โอ้โหตรงนี้กระโดดไม่ได้นะครับ ไปทางนี้แล้วกัน เล่นนานๆเราจะหลงเองนะ เกมมันยังค่อนข้างใจดีนะครับไม่เร็วมากเท่าไหร่ มีมอนไหม โอเคไม่มี บันทึกชีวิตที่เฮอร์มิสคณะละครสัตว์2คณะละครสัตว์สนธยาโด่งดังสุดขีดเมื่อโอเดอร์เข้าร่วม เขายกระดับการแสดงทั้งหลายไปสู่อีกขั้น แนวคิดเกี่ยวกับอดีตของโอเดอร์มีที่นี่มากมาย โอเดอร์นี้น่าสงสัยว่าเป็นเบื้องหลังเบื้องหลังสิโอ้ พูดสลิ้นเสียหมดแล้วตัวอะไรวะ อุ้ยตกใจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรวะ จบก่อน เดี๋ยว จก จกจก 1 2 1 2โอ้ มันวะ มา จก จกจก แทงปับปับปับ ปึ้งปึ้ง ปึ้ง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  จก ขอท่า อ้าวไม่ทันได้ดูดว่ากดเพลิน โอ้มินิบอสเยอะมาก ได้มีดบินนะครับ ไม่มานี่คือพลาด ได้ของเพิ่มยาอีกหนึ่ง ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะโอเคครับเราหมดตรงนี้ละ เอียดอีกทีได้ไหมนี่แน่ อันนี้ลง ไปไหนอีก อ๋อลงกับทางเดิมขอโทษ โอ้ยสมองผมไปหมดละ ขอรีทีนึงนะครับ เฮ้ย ลูกเล่นผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันใช้ไปใช้แล้วหมดไปเลยไหมนะครับ แต่ลูกเล่นเยอะดี โอ้ตัด cutscene ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอฮะอะไรเมื่อกี้ อ๋อเชือก ไปครับ โอ้ทุกคนคิดว่าใช่ไหม บอสว่ะ <coughs> ไป บอสแล้วครับ คณะละครสัตว์ เฮ้ย ใช่เหรอ <laughs> นี่เหรอไปแล้วครับบอสตัวแรกของเกม จก จก จกจก ปับปับปับจกจกจก ได้ skill มาแล้ว โอ้ย จกจก จกจก น่าจะยังไม่จบหรอก ผมคิดว่ามันง่ายเกินไป น่าจะแค่เฟส <laughs> ไม่ทันขาดคำจริงเลยครับเฟสหนึ่งแม่งเอ้ย มา โอ้ย เติมเลือดก่อนเลย มานี่ ปับปับ โอ้ยจุก จุกเจ็บมาก ปับปับปับ ปับ โอ้ยพลาด เออเออ ดื้อไงผมอะเฮ้ยเดี๋ยว วิ่ง วิ่ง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 มันว่าสีแดงอะไรก็ไม่รู้วิ่งไว้ก่อนครับอ๋อไม่โดนสินะเมื่อกี้แค่กระตุก ปับปับ ออก เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอะ โอ้ โอ้ my god อ้าวเลือดมันรีกลับไปแล้วครับสีเขียว ออก เฮ้ย จกปับปับ ออกแทง โอ้ เลือดหมดเวละ สวยทัน เย้ โอ้ทันเวลาพอดี ไม่มีเฟส3นะโอเค ความทรงจำเสร็จสมบูรณ์ เก็บ ควันพิษ โอ้ควันพิษ ปริมปริมครับปริมปริม โอ้ทางนี้ มีน้องยืนอยู่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ยังมีบางสิ่งที่ข้าจำไม่ได้ ใช่นะครับไม่คือ ผมลองไปหามาแล้วไอ้ไม่ก็คือมันจะให้อยู่ในด่านต่อนะครับมีอย่างอื่นให้ฟาร์มไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าไม่มีแล้วครับ เราไปเลย เนินนักปราชญ์ ยายาวนาน ชีวิตแต่ต้องใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งอ๋อคือฟื้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดใช่ไหมไม่ใช่ฟื้นทีเดียวนะครับใครวะนะ สรุปเป็นผู้หญิงเหรอ
อ๋อ
ไอซีมี่นะ ขอวัด เจ้าต้องการกลับไปไหม แสดงไอเทม แก่นแท้ที่สกปรกของเออร์โก้ผมไม่รู้คืออะไรนะ ได้มาจาก โอเดอร์เหรอเออร์โก้ผมพูดสลับเองนี่หว่า มันแปลกมากจริงๆ ในการเป็นหัวหน้าคณะละครสัตว์ โอเดอร์ต้องได้รับเลือดบริสุทธิ์จำนวนมาก แต่ทำไมถึงมีเลือดสกปรกในตัวเขา ข้าว่ามันมีอะไรผิดแปลก เจ้าต้องกลับไปที่ทะเลแห่งคนโง่ และรวบรวมข้อมูลมาเพิ่มอีก พักผ่อนก่อนนะ เนินนักปราชญ์ อ๋อแสดงว่า แป๊บนึงนะครับทุกคน แสดงว่าเรายัง เก็บข้อมูลใน ต้นไม้ไม่หมดนะครับทะเลแห่งต้นไม้ มีภารกิจรองหนึ่งภารกิจรองสองอีกเหรอ โอ้ ทำลายซีดทั้งหมด ตามหาบันทึกการก่อสร้างของโอเดอร์โอ เดอโอผมสลับสับสนหมดละจะมี quest หลักกับ quest รองอีก2อันนะครับ แต่เดี๋ยว EP นี้ผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สนุกจริงๆทุกคนผมอยากให้ลองและช่วงนี้มันอยู่ในช่วงลดราคาด้วยนะครับตัดสินใจไม่ยากอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับมันลดครึ่งนึงเลยนะ สนุกผมว่า บอสตีไม่เร็วมากนะครับบอสที่เพิ่งเจอตัวแรก ที่เหลือคือมินิตอนแรกผมนึกว่าตัวอื่นๆคือบอสมันคือแค่มินินะครับเล่นง่ายสนุกครับไม่ยากมากลูกเล่นเยอะด้วย ถ้าชอบยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด โทษ เบลอ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ Say goodbye ขอบคุณทุกคน thank you.